แล้วคลิปนี้นะคะ พี่น้อง มาเว้าเรื่องราวของความมหัศจรรย์นะคะ พี่น้อง มาเว้าเรื่องราวของตอนนี้บอกเลยว่ายกให้อีหล่าน้อยเป็นเทพีแห่งโชคลาภไปแล้วนะคะ พี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คน FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้อง FC เพชรแสงตะวัน JO2 FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้อง มาเว้าเรื่องราวของความโชคหมานคานอ่อนนะคะ พี่น้อง เป็นเรื่องราวที่บอกว่ามหัศจรรย์อีหลีนะคะ จนว่างวยงงสงสัยว่ามันเกิดอีหยังขึ้น มันเป็นเรื่องราวที่บ่เคยเห็นแหมพี่น้อง ถ้าบ่ใช้คำว่าเป็นเทพีแห่งโชคลาภก็จักสิว่าจั่งใดนะคะ มันเริ่มต้นขึ้นมาตั้งแต่บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องราวของต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่พญาสายซอมพี่น้อง ได้เกิดแม่พญาสายซอมขึ้นมา แอดเพนเองบ่เคยซอม บ่เคยสังเกตมาเป็นเวลา 2 ปี บอกเลยว่าสองฤดูกาลที่ผ่านมาก็แล้วกัน แอดเพนเองสังเกตอยู่นิดๆ หน่อยๆ ก็คิดว่าเพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์กัน หรืออีหล่าน้อยเว้าเล่นบ่ว่าซั่น ทันโดนก็ว่าออกแล้ว ตรงเป๊ะ จั่งซั่นจั่งซี้นะคะ พี่น้อง บาดนี้แอดเพนเองก็เลยมาเบิ่งไปเบิ่งมาพี่น้อง มาตัดสินใจตอนวันเกิดอีหล่าน้อย เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมเนาะพี่น้องเนาะ ของปี 67 นี่ละ <laughs> นะพี่น้อง บ่ทันโดนแต่สั่นเนาะ กรกฎาเป็นวันเกิดของอีหล่าน้อย บาดนี้อีหล่าน้อยบอกพ่อๆ แม่ๆ FC ว่าบ่ต้องไปอาบน้ำก็ได้ดอก เดี๋ยวหล่าสิพาเล่นแบบเละตุ้มเป๊ะว่าซั่น บอกแค่นั้นล่ะ ว่ามันสิเละตุ้มเป๊ะปานใดว่าซั่น พ่อกับแม่ พ่อๆ แม่ๆ FC เพิ่นเลยถาม พ่อฮักแม่ฮัก เละตุ้มเป๊ะก็แล้วกันล่ะว่าซั่นพี่น้อง หลังจากนั้นมาอีหล่าน้อยขึ้นเวทีนะคะ เป่าขอกเป่าเค้กโน่นนี่นั่น จบภารกิจ ว่าแต่เท่านั้นล่ะ ฝนถังมาเลยพี่น้อง <laughs> ตั้งใจก็ว่าฝนมา พอฝนมาก็บ่ได้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่จะต้องหยุดเล่นต่อไป เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของเพิ่นใส่รถแห่เนาะ มื้อนั้นเนาะพี่น้อง พ่อๆ แม่ๆ เล่นแบบชนิดที่ว่าลุยตมลุยโคลนหน้าเวทีเลยพี่น้อง เละตุ้มเป๊ะคืออีหล่าน้อยเว้าเลย ป๊าด แอดเพนเห็น แอดเพนละว่าจั่งใดจั่งมาแม่น จั่งใดจั่งมารู้ จั่งใดปานเห็นภาพแท้ ประมาณนั้น แอดเพนเองก็เลยบอกว่า ต่อไปนี้สิต้องซอมแล้ว อีหล่าน้อยเว้าจริงขนาดนั้นนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นแอดเพนเองก็บ่ได้ซอมดอก เพิ่นมานั่งเว้ากันยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าเป็นมื้อหวยออกพอดี พ่อกรรชัยก็บอกว่าพ่อได้ซื้อรางวัลที่ 1 ไว้แล้วละหลายใบอยู่ ประมาณนั้นนะคะ ถ้าพ่อถืกรางวัลที่ 1 อีหล่าน้อยสิให้ สิเอาเท่าใด เพิ่นว่า เพิ่นก็ลงคลิปมาให้เบิ่งพี่น้อง อีหล่าน้อยบอกว่าสิเอา 36 ล้าน นี่แอดเพนเองเท้าความนะคะพี่น้อง หวยออกมาพี่น้องเอ้ย เลขท้าย เลขสามตัวรางวัลที่ 1 336 พี่น้อง เต็มเต็มเลยพี่น้อง นั่นคือเรื่องเล่าบอกเลยว่าไอ้เพิ่นพลาดพี่น้อง เริ่มซิงเริ่มซ้อมมาแต่ตอนนั้นน่ะ เขาเจ้าได้มาก่อนโชคหมานคานอ่อนมาเป็น 2 ปีแล้วพี่น้อง สองฤดูกาล ไอ้เพ็ญเองก็เพิ่งมาซิงมาซ้อม ซ้อมไปซ้อมมาก็มาซ้อมงวดวังหนึ่ง บ่ได้นำเพิ่นพี่น้อง งวดวังหนึ่งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ซ้อมตรงไหน พ่อกานต์ชัยนะคะ พี่น้อง เพิ่นก็เป็นพ่อฮักอีหล่าน้อยนะคะ เพิ่นบอกเลยว่า เอาว่าเพิ่นบอกว่าฮักแล้วฮักเลย เพิ่นอยู่กับอีหล่าน้อยมาโดยตลอด เพิ่นก็จะไลฟ์สดเพื่อจะได้รวบรวมมาลัยออนไลน์ให้อีหล่าน้อยอยู่เป็นประจำ บ่ว่าจะเป็นปิดฤดูกาล เปิดฤดูกาล วันกงวันเกิด เทศกาลใดๆ รางวัลคนเก่ง บ่ว่าจะออกอัลบั้ม โอ้ เอาใหม่พี่น้อง ออกเพลง ว่าจะออกเพลงใดมานะคะพี่น้อง หนึ่งมาแรงตลอดนะคะ ผู้ที่คอยส่งกำลังใจก็คือพ่อกานต์ชัย เป็นศูนย์รวมให้พ่อๆ แม่ๆ FC ได้มอบมาลัยคนเก่งให้อีหล่าน้อยมาโดยตลอด แล้วก็บ่ว่าจะเป็นเทศกาลใดๆ นะคะ นี่ต้องเว้าถึงจักหน่อยนะคะ และบาดนี้เพิ่นก็สิมีไลฟ์สดพี่น้อง ตอนนี้ก็คือเปิดโอกาสให้ไลฟ์สดได้เพียงช่องเดียว คือช่องพ่อกานต์ชัยเท่านั้น ที่สิมอบมาลัยให้อีหล่าน้อยนะคะ ถ้าบ่มีเทศกาลพ่อกานต์ชัยก็สิโดนๆ หลายมื้อหลายเว็นค่อยไลฟ์เทื่อหนึ่ง แต่บาดนี้เพิ่นตั้งเป้าหมายว่าจะมอบมาลัยออนไลน์รอบนี้นะคะ พี่น้อง จะให้อีหล่าน้อยในมื้อขึ้นบ้านใหม่เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 1 มกราคม คือวันขึ้นปีใหม่ด้วย อีหล่าน้อยสิขึ้นบ้านใหม่นะคะ พ่อกานต์ชัยก็สิมอบมาลัยที่พ่อๆ แม่ๆ FC พลังเงียบได้ร่วมกันนะคะ พี่น้อง ผ่านมาทางช่องทางยายไลไลฟ์สด หรือช่องพ่อกานต์ชัยไลฟ์สดนะคะ พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็มอบมานะคะ พี่น้อง อยากจะมามอบมาลัยอีหล่าน้อย 10 20 30 ก็ได้ เพิ่นบ่ได้ว่านะคะ พี่น้อง แล้วพร้อมกันนี้นะคะ พี่น้องก็ได้เกิดมหัศจรรย์นะคะ พี่น้อง พ่อกานต์ชัยเองนะคะ ได้ว่าไปขอตังค์อีหล่าน้อยนะคะ ข่าวความงวดบางหนึ่ง ไปขอตังค์อีหล่าน้อยแหน่จัก 100 พ่อจะเอาไปซื้อนั่นซื้อนี่ อีหล่าน้อยก็เลยสิเอาไปเฮ็ดหยัง เหมือนจะรู้ว่าพ่อจะเอาไปเบิ่งเลขประมาณนั้นแม่นบ่ เหมือนจะรู้ แต่อีหล่าน้อยก็หยิบให้ พออีหล่าน้อยหยิบให้เท่านั้นล่ะ พ่อกานต์ชัยก็เอามาให้หมู่เบิ่งพี่น้อง ไอ้เพชรมีภาพให้เบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ เอามาให้หมู่เบิ่งใบนั่นนะคะ พี่น้อง มันจะเป็นตัวเลขอยู่ข้างเทิง 221 นะคะ 7213 เลขอยู่ข้างเทิง ตัวเลขมันสิไหลลงจังซี่แม่นบ่พี่น้อง ตามภาพนะคะพี่น้อง หวยออกมาพี่น้อง 221 เลขท้ายรางวัลที่ 1 โอ้ยพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มบ่พี่น้อง แอดเพนเองบ่ได้ได้นำหมู่ดอกพี่น้อง โอ้ยบ่ได้จักคนจักแก้วนำเพิ่นดอกนะคะ บาดนี้สำหรับงวดวันหนึ่งหันผ่านมาหมาดๆนะคะ พี่น้องวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ พี่น้องอีหลาน้อยได้ให้แบ่งร้อยกับพ่อกรรชัยอีกแล้วพี่น้อง โดยวิธีการที่พ่อกรรชัยได้มาก็คือได้นำมาลัยไปมอบให้อีหลาน้อยกับมือ 1,000 คะแนน แล้วก็ขอคืนจากใบแน่เพิ่นบอกว่าให้เซ็นกำกับให้พร้อมสำหรับผู้เพิ่นมอบมานะคะ พี่น้องก็มีผู้มอบมาอีหลีแต่พ่อกรรชัยบอกว่าขอเจตนาสิไปขอซื่อๆอีหลาน้อยสิบ่ให้ว่าซั่นได้มาใบหนึ่งพี่น้องเอามาโชว์หมู่ในไลฟ์สดอีกคือเก่าพี่น้องก็คือใบนี้พี่น้องแอดเพนอีกลงให้เบิ่งขึ้นต้นเหมือนกันไล่ลำดับลงมาคือกัน 8432806พี่น้อง บัตรหวยออกมาพี่น้องมันออก843เต็มเต็มอีกแล้วพี่น้องโอ้ยพ่อกรรชัยซักไปเลยพี่น้องพ่อกรรชัยหมดกำลังใจบักคักพอหยัง806เราเล่น806พี่น้องจ้าเนาะใส่วิจารณญาณในการรับชม หากว่าเห็นแล้วก็เอาไปซื้อไปนำหาซื้อก็ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะพี่น้องแอดเวนเองก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้คือกันพี่น้องนะเอาแล้วแต่นะพี่น้องเด้อตรงนี้เรื่องเล่าของโศกหมานคานอ่อนมันเป็นครูกับเมืองไทยมาโดยตลอดเอาแต่สิไปหาจัดสรรทางใดนะคะ พี่น้องมีมาฝากมาตอนประมาณนี้แล้วเพิ่นได้ประกาศไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อวันที่15ไลฟ์สดตอนเย็น ตอนช่วงประมาณ check sound นะคะ พี่น้องไปคอยรับชมได้นะคะ พี่น้องบอดพ่อกรรชัยเพิ่นสิพยายามนะคะ พี่น้องเพิ่นจะพยายาม เพื่อจะนำมามอบให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC อีกครั้งหนึ่งนะคะค่อยติดตามรับชมกันแล้วกันนะคะ ท่านใดที่เขามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ท่านใดที่บ่ท่านใดกดติดตามก็ฝากกดติดตามในเด้อจ้าเด้ออยากจะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ พี่น้อง ส่วนท้ายคลิปนะคะบอสโจกับเวลาน้อยได้ฝากช่องกับเอสเพนขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นนะคะ พี่น้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC สุปูสุคนเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆสุปูสุคนนะคะ เชิญติดตามรับชมค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพจแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แม่ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ